นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ทำให้ผมว้าวมากๆนะครับทุกท่านครับ
สวัสดีผู้ชม
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ yadea ในงานบางกอก International Motor Show 2025 ครับสำหรับแบรนด์ yadea เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอัจฉริยะที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก 8 ปีซ้อนนะครับมียอดขายรวมไปแล้วกว่า 100 ล้านคันทั่วโลกนะครับและนี่เป็นปีแรกนะครับที่เขามาเข้ามาบุกตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการทางค่ายเนี่ยได้นำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอัจฉริยะเนี่ยมาเผยโฉมในงานด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่านี่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ทำให้ผมว้าวมากๆนะครับแต่รุ่นนั้นยังไม่เปิดตัวนะครับทุกคนครับสำหรับรุ่นที่เปิดตัวนะครับนี่คือ yadea velax ครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะ ประหยัดพลังงานและเดินทางได้ไกลโดยไม่ปล่อยมลพิษครับทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นย่อยในประเทศไทยนะครับในรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น H นะครับวิ่งได้ไกลสูงสุดใน 65 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับขณะที่รุ่น U ของเขาเนี่ยจะวิ่งได้ไกล 110 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งครับไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบ LED นะครับ สามารถส่องไกลได้ถึง 62 เมตรครับ หน้าปัดดิจิตอลแบบเต็มระบบนะครับ ให้ดีไซน์ที่ทันสมัย และถ้าต้องขับลุยน้ำในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจด้วยระบบป้องกันน้ำ IPX7 ครับ ตัวรถมาพร้อมกับมอเตอร์แบบ Hub Wheel Drive นะครับ ในรุ่นท็อปมาพร้อมกับพละกำลังสูงสุดใน 3 กิโลวัตต์นะครับ พร้อมแรงบิดเนี่ย 176 นิวตันเมตร ทำความเร็วได้สูงสุดที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ใน 6.23 วินาทีเท่านั้น สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งโหมด Eco และโหมด Sport ครับ ไต่ทางลาดชันได้สูงถึง 18 องศาครับ พร้อมกับระบบ Cruise Control System รักษาความเร็วคงที่ โดยไม่ต้องบิดคันเร่งครับ ในรุ่น H นะครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์ขนาด 2 กิโลวัตต์นะครับทุกคน สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุด 62 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวรถสามารถชาร์จถึง 80%โดยใช้เวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้นครับ ตัวรถจะมีระบบ BMS นะครับหรือว่า Battery Management System อัจฉริยะกว่า 40 ระบบนะครับช่วยป้องกันการลัดวงจร หรือว่าควบคุมการคายประจุ ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ และสามารถตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันได้ครับ และเพื่อให้การใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยครับ เราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเป็น digital key เพื่อปลดล็อกและล็อกรถผ่านแอปพลิเคชันได้ครับ พร้อมกับระบบความปลอดภัยด้วย GPS tracking ที่สามารถระบุตำแหน่งของรถได้ หรือจะตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ก็สามารถทำได้ง่ายผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยประหยัดพลังงาน และเดินทางได้ไกลโดยไม่ปล่อยมลพิษครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาชมกันจริงของ EV Bike คันนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาชมกันได้ที่งานบางกอก International Motor Show 2025 ที่บูธหมายเลข 6 ครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 เมษายนที่ Impact เมืองทองธานีครับ